สวัสดีครับสำหรับชาว VIP ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอโปรเจกต์นะครับฟอร์มอัปโหลดนะครับที่เราสามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลไปเก็บไว้ใน Google Drive ก่อน แล้วก็ค่อยมากดบันทึกข้อมูลตอนหลังนะครับ เมื่อท่านได้รับนะครับลิงก์นะครับในกลุ่มแล้วนะครับ ให้ท่านทำการทำสำเนานะครับทำสำเนาให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำสำเนาเสร็จนะครับ ท่านก็นะครับไปที่เมนูส่วนขยายครับ แล้วก็มาที่ Apps Script นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านไปสร้างโฟลเดอร์นะครับขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ครับนะครับไปที่โฟลเดอร์แล้วก็ไปทำการสร้างโฟลเดอร์อะไรขึ้นมาก็ได้หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับไปเอาลิงก์ของโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ไป Copy ลิงก์ ไอ ดี นะครับ เรียกว่า Copy ไอ ดี ของโฟลเดอร์ Ctrl C มาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่สคริปต์นะครับ บรรทัดที่ เจ็ด นะครับ ให้ท่านนะครับลบ สาม เอ็กซ์ ออก แล้วก็ใส่ ไอ ดี ของโฟลเดอร์ท่านเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแค่นั้นเอง จากนั้นนะครับก็ให้ทำการนะครับบันทึกแล้วก็ส่งออกนะครับ หรือว่า deploy เป็นเว็บแอปครับ เดี๋ยวรอสักครู่บันทึกเรียบร้อยก็มาที่ทำให้ใช้งานได้ตรงนี้ครับ แล้วก็กดปุ่มการทำให้ใช้งานได้เลยครับ ให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ เลือกอีเมลนะครับ ไปที่ขั้นสูงนะครับ ไม่ปลอดภัย อนุญาตตามสเต็ปเลยนะครับ ในการสร้างเว็บแอปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะได้ลิงก์เว็บแอปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับอ๋อใส่ชื่อใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ทีนี้ในการอัปโหลดนะครับ พอเราเลือกไฟล์อะไรก็ได้ที่เราจะอัปโหลดนะครับ กด Open นะครับ ระบบจะขึ้นเป็น Loading นะครับ ก็คือให้เรารอ แล้วมันจะคลิกอะไรไม่ได้ด้วย เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ พอข้อมูลนะครับ ถูกบันทึกเข้าไปใน Google ได้เรียบร้อย ตัวนี้ถึงจะบันทึกได้นะครับ พอเรากดบันทึกเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการบันทึกข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็จะถูกบันทึกลงมาที่ชีตเรียบร้อยตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือระบบอัปโหลดนะครับไฟล์เข้ามาในไดรฟ์ก่อนแล้วค่อยบันทึกตามหลังนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการทำเว็บแอปนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ประโยชน์ดูนะครับ สวัสดีครับ